การกวาดบ้านเป็นงานที่ทำให้พื้นบ้านสะอาด ปราศจากฝุ่นละอองและเศษผง ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนู มด และแมลงต่างๆ พื้นบ้านของแต่ละบ้านอาจจะแตกต่างกัน เช่น พื้นไม้ พื้นกระเบื้อง พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ พื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นบ้าน แต่ละประเภทก็แตกต่างกันด้วย จึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสม เพื่อให้ใช้งานได้นานไม่ชำรุดเสียหาย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านมีดังนี้ ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดทางมะพร้าว ที่ตักผง และถังขยะค่ะ ไม้กวาดดอกหญ้า วิธีใช้ ใช้กวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ การดูแลรักษาและจัดเก็บ หลังการใช้งาน เคาะฝุ่นละออง หรือเศษผงออกให้หมด จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่ตะปูแขวน หรือเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสม โดยให้ด้ามไม้กวาดวางตั้งบนพื้นค่ะ ไม้กวาดทางมะพร้าว ใช้กวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ หลังการใช้งาน เคาะเศษผงออกให้หมด จากนั้นนำไปแขวนไว้ที่แขวนหรือวางไว้ในที่ที่เหมาะสม โดยให้ด้ามไม้กวาดวางตั้งบนพื้น ที่ตักผงใช้ตักฝุ่นละออง หรือเศษผงที่กวาดรวมกันไปทิ้งถังขยะ หลังการใช้งานล้างให้สะอาด คว่ำไว้ให้แห้ง จากนั้นนำมาวางแขวนหรือตั้งไว้ที่มุมห้อง ถังขยะใช้รองรับขยะประเภทต่างๆภายในบ้าน เมื่อขยะเต็มถังให้นำขยะไปทิ้งในที่ที่ชุมชนจัดไว้ให้ จากนั้นล้างถังขยะให้สะอาด คว่ำให้แห้ง แล้วค่อยนำมาใช้อีกครั้งค่ะ วิธีการกวาดบ้าน การกวาดบ้านที่ถูกต้องมีวิธีการกวาดบ้านตามชนิดของพื้น มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การกวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ ที่อยู่ภายในบ้านของเรามีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่นผงโดยเริ่มจากมุมห้อง หรือใต้โต๊ะก่อน ขั้นตอนที่สอง กวาดฝุ่นผงไปในทางเดียวกัน แล้วรวมให้เป็นกองเดียว ถ้าเป็นพื้นไม้ ให้กวาดตามแนวยาวของไม้ โดยกวาดไปในทางเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่สาม กวาดกองฝุ่นผงใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งลงในถังขยะค่ะ สำหรับผู้ที่แพ้ฝุ่นละอองขณะกวาดบ้านควรสวมผ้าปิดปากและจมูก และควรกวาดเบาๆไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณค่ะ สอง การกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบภายนอกบ้านมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง กวาดฝุ่นผงและใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ด้วยไม้กวาดทางมะพร้าว ไปในทิศทางเดียวกัน โดยกวาดรวมฝุ่นผงให้เป็นกองเดียว ขั้นตอนที่สอง ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดฝุ่นผงและใบไม้ที่กองรวมกัน ใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งในถังขยะค่ะ ประโยชน์ของการกวาดบ้าน การกวาดบ้านเป็นประจำมีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง พื้นบ้านสะอาด สอง ผู้อยู่อาศัยเดินสบาย สุขภาพดี ไม่เป็นโรคภูมิแพ้ สาม บ้านไม่เป็นที่อยู่อาศัยของหนู มด และแมลงต่างๆค่ะ